ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Destroyerz นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Speed Drifters กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาลงแรงค์กันนะครับ ด้วยรถคลาส ที หนึ่ง นะครับผม ก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะครับ ที่จะมาลงแรงค์กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำ คอนเทนต์มาเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะขึ้น Legend ได้ไหมนะครับ ซีซั่นนี้นะครับ อาจจะเริ่มช้าไปหน่อยนะครับ ก็รถคลาส ที หนึ่ง ตอนนี้ก็ ก็ยังเป็นรถที่ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงแรงค์กันเลยนะครับ เราผมก็จะกดโซโล่นะครับ ห้องก็ค่อนข้างที่จะหา ยากพอสมควรครับช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปในเกมเลยนะครับผม โอเคครับผม เกมแรกนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับผม เกมนี้ก็ถ้าที่หนึ่งถึงที่สามนะครับ ก็แรงไม่ลดนะครับ ก็ยังได้คะแนนอยู่นะครับ ถ้าอยู่ ในที่สามอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้ผมจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับ ไปครับผม โอ้ย เกมนี้ผมก็อาจจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ใจเย็นๆวัยรุ่น ใจเย็นครับวัยรุ่น ไปครับผมกด อี ซี ยู ไปเลย ไปแล้วครับผมปาดไปแล้วครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ รถไหล รถไหลไปหน่อยครับ แต่ก็ยังได้อยู่ครับผม ยังขึ้นที่หนึ่งอยู่นะครับ ครับผม เริ่มล้น เริ่มล้น ผมเนี่ยล้นแล้ว จริงๆมันต้องกด อี ซี ยู ตรงนี้นะครับ คาตี แต่ไม่เป็นไรครับ เอาไว้รอบหน้า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ ก็รถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ ก็ยังติดเมตาอยู่นะครับ ก็จะเป็นรถคาทีที่คนก็ยังนิยมเล่นอยู่นะครับ ไม่ติด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ด้วย ไป ตอนนี้เราก็ทิ้งห่างครับ ไปครับผมฉลิวครับผม หลุดหลุด อี ซี ยู หลุด โอเคครับผมเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวไปพบกับเกมไอ้ตาต่อไปนะทุยเกมอะไรล่ะ มาครับผมตาที่สองของเรานะครับ มาดูกันว่าตานี้จะได้ที่หนึ่งไหมนะครับตาที่แล้วก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับไม่ได้เล่นนานมากเกมนี้ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถคลาส A กันหมดนะครับ คลาส T ก็ราคาค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับ ไปครับผมซูเปอร์สตาร์ท เอา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป Return ไปครับ Advance แตะเบรกนิดนึง ปึ๊บ อุ้ย งานเข้าละไป ไปครับยังได้อยู่ครับ Advance Drift ไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ แตะเบรกนิดนึงอาอะไรนะ ไปเรื่อยปึ๊บโอ้โห อะไรของผมวะเนี่ยตานี้ เรียบร้อยโดนแซงไปแล้วครับผม ต้องตามคืนแล้วครับ อะไรน้องขอปาดไปแล้วนะครับ ปึ๊บ อ้าวนี่ผมยังไม่ได้ใช้ อี ซี ยู เลยเนี่ย โอ้ลืม เอาเอากดเบรกไม่ติดอีก ไปครับ Advance ไป ใช้ อี ซี ยู ตรงนี้เลยก็ได้ เสียดาย ดูดีกัน ติดอะไรสักอย่างหลุดหมดบูทเบิร์ด ไปครับแต่ยังได้อยู่ครับยังขึ้นที่หนึ่งอยู่ครับ กด มัวตัวไป ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็เหลืออีกตาหนึ่งนะครับผมก็จะขึ้นไดมอนด์สี่แล้วนะครับเดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันนะครับว่าตาต่อไปผมจะยังประคองที่หนึ่งได้อยู่ไหมนะครับผม โอเคครับผมตาสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าผมยังจะประคองที่หนึ่งได้อยู่ไหมนะครับ จะได้ไปไดมอนด์สี่ไหมนะครับผมก็มาดูกันนะครับตานี้ เกมนี้ผมก็เล่นแบบว่า โมโมตัวตัวไปครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมยังจะประคองที่หนึ่งได้อยู่ไหมนะครับ มาครับ ปึ๊บ ซูเปอร์สตาร์แบบโอ้โห อะไร มัวตัวเลงไปปึ๊บไปครับ ด่านนี้ผมไม่ได้เล่นนานมาก ชนนี่ ไปครับ เลี้ยวตรงนี้ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้องใจเย็น ไป ขอใช้สมาธิเลยครับ ปึ๊บ ขอปาดได้ไหม ขอปาดได้ไหม ไปแล้ว ไปแล้วน้องชาย ไปแล้ว สามร้อยยี่สิบอะครับ ความเร็วของรถ ถือว่าแรงนะครับ อ่า เกือบ เกือบ ไปครับ ไอ้ที่สองตามมาติดติด ค่อยๆครับ ใจเย็นเดี๋ยวเราก็ชนะนะครับ ผมมาชอบลนลานมากครับ พอแบบขึ้นนำ มันเหมือนกับว่าเขากดดันเราตลอดนะครับ แบบจี้ตูดมาอย่างเงี้ยตลอด มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว หลุดไปเรื่อยนะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่เคยติดเลยนะครับ เปิดผมก็โอเคครับ เราก็มาขึ้นที่หนึ่งนะครับ ยังประคองที่หนึ่งได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ขึ้น ไดมอนด์ สี่ แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครอยากจะให้ผมทำรีวิว อ่ารถในเกมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ช่อง Destroyerz ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ